หน่วยอีหยัง สีแดงจึงคืง โอ้ย เป็นตาแซบเนาะ ไม่ยังละหันบาทนี่ เป็นสมุนไพรพี่น้อง เข้าเจ้าเอิ้นว่า กระเจียน เนาะ บางคนเรียกพญารากดำ เป็นสมุนไพรทั้งต้น หายาก ใกล้สูญพันธุ์ หน่วยแดงๆนี่กินได้เด้อค่ะ ชิมให้เบิ่งเด้อค่ะ มุดมุดกัดปาก นั่น หอม แซ่บจักไผ่โทรมาดอก อย่าเพิ่งกูอัดคลิปอยู่ รสฝาด ฝาดหน่อยนึงมุดกัดปาก ฝาดหน่อยนึง รสชาติคล้ายๆกับบักหูดขาพี่น้อง บักหูดขาเดี๋ยวภาษาอันทินอื่นเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าบักหูดขาคือหยัง โอ้ยเนาะ อย่าเพิ่งกูอัดคลิปอยู่เอาพอมึงเอาไปรับสายนะ อ่าผู้ยังคนกับบักหูจักบักหูดขาเนาะค่ะบักหูดขาก็คือ บักหูดขาภาษาไทยเอิ้นว่าอย่างวะ บักหูดขา มะหวด ภาษาไทยเอิ้นมะหวด นี่คือใบ นี่คือใบมันเนาะพี่น้องพญารากดำหรือกระเจียนเนี่ยนี่ใบ ใบนี่ต้านอักเสบ นี่คือ ลำต้น ถากเปลือกมันลงมา ต้มกินบำรุงร่างกายบำรุงกำลังสรรพคุณมีสิบสามข้อ ไปหาอ่านใน Google เอา มุดก็เยอะ ใครที่ใครสนใจอยากจะได้ในอันนี้ไปปลูกพี่น้องเม็ดละบาท อยากได้ต้นกระบอกเดี๋ยวสิเพาะไว้ เนาะโอ้ยหมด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 สนใจสั่ง กระเจียนโอ้ยขั้นขั้นศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์หกเก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อังสลาศูนย์เก้าเก็บเงินปลายทางเด้อสั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ